ไม่ให้ยุ่งเรื่องแม่แล้วจะช่วยแก้ปมได้ยังไงยะ ที งานยุ่งมากเลยเหรอฮะทำไมถึงติดต่อกลับมาไม่ห่วงกันบ้างเลยเหรอไง ตั้งแต่เราห่างกันเนี่ยทีแทบไม่ติดต่อมาเลยนะทักไปก็ไม่ค่อยตอบกลับ มันเกิดอะไรขึ้นที หรือว่าลืมกันแล้ว ที ทีอย่าเพิ่งว่างเดี๋ยวก่อนที โทรมาเพื่อที่จะบอกว่างานยุ่งมากแล้วไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยนะ มีแฟนก็เหมือนไม่มี
มีแฟนด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อ
ทำไม คนน่ารักอย่างฉันทำไมจะมีแฟนไม่ได้ยะ
น่ารัก แต่ดูเหมือนว่าแฟนจะไม่รักนะ
เขาแค่งานยุ่งไม่มีเวลาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักฉันอย่า
ต่อยุ่งจนแทบไม่มีเวลา แต่ถ้าเกิดรักกัน ก็ต้องหาเวลาให้กันได้ ฉันมั่นใจ นี่ไม่รู้ว่ายุ่งเรื่องงานหรือว่าหมดรักกันแล้ว
ไม่ต้องมาเสียมเลยนะ
ไม่รู้ว่ายุ่งงาน หรือว่ามีผู้หญิงใหม่
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาเสียม เขาไม่มีใครแน่เพราะว่าฉันสำคัญที่สุดสำหรับเขา และที่สำคัญนะเขาสาบานแล้วว่าเขาจะรักฉันแล้วก็มีฉันแค่คนเดียวอย่า
และเธอก็เชื่อ เหมือนที่เคยเชื่อฉัน ฟังฉันนะ คนทำไม่พูด คนพูดไม่ทำ นี่เตือนจากที่มีประสบการณ์ตรง
อย่ายุ่งนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่ง แต่ก็อดห่วงไม่ได้
ทำไมนายต้องเป็นห่วงฉัน
อย่างน้อยเราก็เคยรู้สึกดีต่อกัน ถึงแม้มันจะเป็นเวลาสั้นๆ เธอเคยเสียใจเพราะผู้ชายไม่เอาไหนแบบฉัน ฉันไม่อยากประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิม
ปากก็บอกว่าไม่ชอบเจ้านาย แต่แกดูสายตาสิ
ใช่ ดูวิบวิบวับวับยังไงก็ไม่รู้นะ
ฉันว่าคุณลวิทย์กับธิดาต้องมีความหลังฝังใจกันแน่ๆ
นั่นนะสิ นี่ทำเป็นทะเลาะกันไม่ถูกกัน แต่มันดูเหมือนมีเยื่อใยอะไรบางๆอยู่นะ
เฮ้ย เรื่องนี้เราจะปล่อยผ่านไม่ได้นะ ยังไงก็ต้องรู้ความจริงให้ได้
ถูกต้อง เพราะเรื่องของชาวบ้าน คืองานของเรา
ส่งความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ